สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier 4 นะครับวันนี้เราก็มาเล่นกันต่อในส่วนของ Event MALIGNANT INFECT นะครับ วันนี้พี่ก็ทำการเปิด Area ทั้งหมดครบแล้ว แต่ยังขาดการอัปเกรดนะเดี๋ยวพี่จะเร่ง speed มันนิดนึงเดี๋ยว นี่กูว่าไม่ต้อง speed ก็ได้มั้ง45นี่มันก็ได้แล้วเนี่ย เจีย ก็เท่ากันอยู่เลย อ๋อเดี๋ยวรับของก่อนระหว่างรอ รับหมดแล้ว3 วัน 4,000 อย่างรวดเร็ว ยังแลกไม่ได้นะต้องรอแลก ส่วนทาร์ตนี่พี่ก็ไปเท่านี้วันที่3ใช้ทองไป 1,400 ซื้อไอ้นั่นไปส่วนใหญ่จะ ใช้พลังงานไป 1,730 แล้ว เดี๋ยวร้อยนี่ reset เสร็จก่อนโอเคอันนี้ก่อนก็ได้3 2 1 0โอเค เราก็มาเปิดให้มันหมดจะได้เล่นทีเดียวอันนี้เรามา instant เลย โอเค speed up ไปเล่นอันนี้อาจจะต้องใช้เป็นไรเฟิลละมั้งเดี๋ยวนะ หรือว่ากูใช้ปืนเดี๋ยว ลูกซองไม่น่าจะ work เดี๋ยวกูเอาเป็น มันมีเพราะว่ามันมีบังคับใช้อะนะบาง quest พี่ก็จะใช้ submachine gun ไปก่อนเพราะว่าจะได้ทำ quest ด้วย บางทีมันมี quest ใช้ submachine gun ไอ้ quest ไรเฟิลพี่ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเพราะกูใช้ประจำอยู่แหละไม่ใช่เรื่องใหญ่ หมามันไปทางไหนวะกูดูก่อน เอาหมาไปดูทางเนี่ย โอ้โหแม่งไกลชิบหาย ซูมยากนะเนี่ย อัพไปแค่ scope เดียวนอกนั้นไม่ได้อัพแล้ว กูเอาไว้โกโก้งั้น ไม่ใช่อะโกโก้ กูเห็นนะเว้ย ยิงอัดเข้าเบ้าหัวอย่างเดียว เล่นแบบเต็ม steam นะครบ จริงๆถ้ามันใช้ไรเฟิลมันก็ต้องดีกว่าเลยใช่ปะแต่มันมีภารกิจบางทีเราบังคับเราใช้เอง นี่น่าจะต้องปล่อยหมาไปดูทางกูเห็นแหละ กูเห็นนะโว้ยไอ้ห้อย โอ้โหเฮียซ้ายขวาดิ ไม่ได้ละ มันขว้างละ ต้องรีบทำลายทิ้งกัน อ๋อตัวมันหนากว่านี่ว่ะ ชิบหายแล้วกู ตับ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 ยิงยับยับ ปืนอันนี้พี่พัง power พันกว่าๆไม่ได้สูงมากมายอัพยังไม่เต็ม แต่ว่าเอา scope ไว้ก่อนมายิง headshot ได้ แล้วค่าอัพมันไม่แพงไงถ้าแพงกูก็ไม่อัพเหมือนกัน <laughs> ยิงแม่งก่อนเลยไอ้พวกตัวพิเศษเนี่ยอันตรายอันตราย มันน่าจะมีตัวพิเศษตัวเปล่า น่าจะใช่ อ๋อไม่ใช่ตัวพิเศษหรอกด่านนี้มันมีพิเศษ2ตัวกับซอมบี้ธรรมดา คือแม็กกูน้อยเนี่ย เน้นหัวเป็นหลักๆไว้ก่อน หัวใจ หัวดอยไม่ใช่ <laughs> หัวอะไรเนี่ย แต่เจอ screamer เอาแอสซาวยิงแม่งเดี๋ยวเกิดมันไม่ตายสกรีนใส่หน้าแหก อันนี้บอกว่าถ้าจำไม่ผิดอันนี้โซนเมื่อกี้พี่เล่นโซนอะไรกันแล้วนะดีหรืออี นี่ทำไมมันมีแม่งให้กูหันหลังวะ มันชักใจยังไงแล้ว นี่ไงเดี๋ยวอันนี้ ไม่ได้อันตราย สอยแม่งด้วยไรเฟิลก่อน เพื่อความชัวร์ ว่าปืนกลพี่มันค่อนข้างเบานิดนึง เฮ้ยโดนเลยกู อ้าวเฮ้ย ลืมดูตัวนี้ โซน E แล้วไหมเดี๋ยวไปโซน F ต่อ เอาแบบทีเดียวผ่าน quest submachine gun เลย มาทางไหนวะเดี๋ยว เอาหมาช่วยนำทางนั่นไงกูเห็นแล้ว กูเห็นนะเว้ย ยิงหัวแบะ เท่าไหนตัววะนู่นมา เอ้ายิงไม่โดนหัวแม่งสว่างอ่ะพอดี เอ๊ะมีกับวะเอ้า หายไม่ได้ดู ได้เป็นพอสมควรเหมือนกันนะ โอ้ย สะดุ้ง กุ้งเต้นกันเลยทีเดียวเดี๋ยว มา เอ้ยอยากกดผิด เราก็ใส่ลงไป ถ้าอัปเกรดเนี่ยแนะนำอัปเกรดตรงนี้แล้วก็เนี่ยไอ้3ตัวเนี้ยเพราะว่าสีถ้าเราจะเอาของดีๆสีทองมันใช้ค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเราอัพมาน้อยมันก็จะไม่พอไง เดี๋ยวโอ้ย สลับสับเปลี่ยนปืนมั่ง อ้าวทำไมกูกดไม่โดน ได้อีกรอบ ไป ตอนนี้เปลี่ยนปืนมั่ง เป็นปืนพก มา เพราะว่ามันต้องใช้ทำ quest แล้วนะหลายคนสงสัยเอาพี่ทำไมพี่ไม่ใช้ปืนไรเฟิลปืนหลักไปเลยก็อย่างที่บอกนะครับเพราะว่ามันมี quest ได้ทำมานะบางทีมี quest ปืนพกบ้างปืน machine gun บ้างถ้าเราเล่นแต่ปืนหลักอย่างเดียวอะบางทีเราอาจจะต้องเสียโอกาสไง นี่พี่ก็ยัง request อยู่เลย สังเกตนะพี่จะไม่ค่อยนิยมใช้หมา เพราะหมามันไม่นับไง ไปลุย ลุยเถอะ ไปถึงไหนกันแล้วเนี่ย มึงไม่ต้องพ่นน้ำลายมันเหม็น <laughs> ระหว่างรอมันมาใกล้ๆเดี๋ยวโหลดกระสุนรอไปก่อนก็ได้ โอ้โหหัวมึงก็ขยโยกดีเกิน ไปโซน C D E F อะไรแล้วแต่มัน ไงวะเดี๋ยวกูดูก่อน กูเห็นแล้ว เอาไอ้ห่าแม่งบัง ตุ่มตุ่มตุ่ม เอ๊ะ ยังวะ อ๋อยังมีโซนดีด้วยนี่วะ มีด็อกหมาปะ ไปทางไหนวะกูดูก่อน หมานี่ไม่เอาไว้ทำส้นตีนเลยเราไว้ดูทาง เอ้ายิงไม่โดนหัว เออ เอ้าเฮีย ดีนะกูโหลด มาช้า แม่งงัดผิด นี่เหรอวะ ยิงให้โดนหัวก็ยากแม่งจะมีหมวกนี่นะ ต้องยิงเข้าหน้าอย่างเดียวยิง shoot on the face อย่างเดียวเลย โอเคเดี๋ยวค่อย ส่วนเหรียญที่ได้มาพี่แนะนำนะครับอย่าเพิ่งรีบซื้อนะให้เอาไปใช้ ก็ไม่พอดีนะอัปเกรดไม่พออัพนี่ไปก่อนได้ไม่เป็นไร ส่วนใหญ่ถ้าแบบได้เหรียญนะ เนี่ยให้มาแลกไอ้ตัวนี้ก่อนเลยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยพี่แลกไปแล้ว9อันแล้ว แลกตอนนี้ก็เหลือแลกเพื่ออัปเกรดเท่านั้นเอง เดี๋ยวนะ ทาอะไรอ๋อเสร็จเพิ่มอีกหลายทาร์อยู่ แต่ว่าไม่ได้อะไรแล้วเพราะว่า event pass มันตันที่ 4,000 กว่า นอกนั้นเดี๋ยวเนี่ยรอ refresh ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับส่วน gold store เนี่ยอย่างเห็นไหมพี่ซื้อ2แพ็คแต่ถ้าใครอยากได้มากเพิ่มก็ซื้อเพิ่มแพ็คนี้ก็ได้นะแพ็ค 2,000 นี้ก็ได้หรือแพ็คนี้ก็ได้แล้วแต่งบอันเนี้ยถ้าไม่มีก็ไม่ต้องก็ได้อย่างพี่ก็ save ไป Event อื่นมั้งเพราะว่าพี่ลองแผนไว้แล้วว่าพี่เล็งของที่จะแลกก็คือตัวนี้ เนี่ยครับไอหอกไอหีบหอกหักเนี่ยน่าจะเก็บไว้สักเหรียญได้สักพัน ทันเปล่าไม่รู้นะแต่จะพยายาม ก็ต้องลองดูครับ ก็น่าจะเอาไว้เท่านี้ก่อนครับวันนี้อ้าวเฮ้ยขาดอีกอันทำไมกูลืมใส่ ก็ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับส่วนถ้าใครอยากพี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกสนุกพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ